สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาชมเกมที่เมื่อเนสตาลงคู่กับตูลามนะครับจะแน่นแค่ไหนไปดูครับ จังหวะนี้เริ่มเกมคอสตากูต้าเคาะมาที่เอริกเซนเอริกเซน จัดจ่ายให้ลุมครับติดมาที่เอริกเซนใหม่เอริกเซนจะ พาบอลหนีเมสซี่แต่เอาบอลสองกลับมาได้ครับ และโรนัลดินโญ่ให้ลูมินิเก้ซัดเลยติดเซฟครับโอ้โหลูกนี้ เป็นทางมาร์คอังเดรเทอร์สเตเกนนะครับยังทำได้ดีเมสซี่วนมาใหม่ให้อีริกเซนช้าไปแล้วครับโดนฉกครับมาควินยอสให้มาที่เนมาเนมาติดตูลาม คาเซครับพาบอลขึ้นไป ให้เน็ตเวดเน็ตเวดแทงลูกนี้โอ้โหโรนัลดินโญ่ยิงเบาไปหน่อยครับเน่งๆแล้วครับจังหวะที่คาเซแทงให้มาต่อครับเน็ตเวด มาที่เมสซี่เมสซี่วนเข้าซ้ายหาลุมอีกแล้วครับจบลูกนี้แต่เบาครับตรงตัวเทสเตเกนสาดบอลยาวขึ้นมาครับให้วินิ วานบิดจ่ายไม่ดีแล้วครับคราวนี้โดนสวนมาแล้วลูกนี้เนสตาเจอกับเนมาเนสตาเสียเหลี่ยมแต่ตูลามมาช่วยครับโอ้โหตูลามช่วยชีวิตเลยช็อตมงเคลียร์โดยลูมินิเก้ มาถึงโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่เป้าข้างหน้าคือเมสซี่เลยครับรอแล้วให้มาที่เมสซี่เมสซี่ดึงช้าครับยังไม่เร่งแต่คืนพลาดแล้วครับเมสซี่แล้วมาราโดน่าแทงสวยมากครับลูกนี้เนมาพาบอลไปเองให้เดบอยแทงเกือบจะหลุดครับไปติดตูรามอีกแล้วครับโอ้โห ตูรามวันนี้ก็มี2จังหวะที่เซฟแล้วนะครับ นี่ครับมาอีกแล้วโอ้โหเนสตาครับปลายเท้าแล้วคอตากุต้าเคลียร์ขึ้นมา ติดเมสซี่ให้วินิติด ที่คาเซมิโร่ ให้บอลขึ้นหน้ามาครับอีริกเซนถึงโรนัลดินโญ่ติดมาควินยอส เดียโก้มาราโดน่าครับให้เข้าในมาที่เนมาเนมาแทงลูกนี้หลุดเลยครับแล้ววีนี้โอ้โหจะสับแล้วครับลูกนี้แต่ชาไมเคิลออกมาเร็วนะครับลูกนี้ แล้วมาถึงวีนี้ ให้ไม่ดีครับติดเน็ตเวทแล้วถึงเมสซี่เมสซี่ โอ้โหโรนัลดินโญ่ลูกนี้ให้ไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ตูรามยังมาดักบอลได้แล้วคาเซให้ไม่ดีแล้วครับแล้วบอล2ถึงหรือเปล่าเป็นเน็ตเวทเล่นได้แล้วมาที่เน็ตเวทใหม่เน็ตเวทโอ้โหติดคอตากูต้าครับลูกนี้ แล้วมาถึงเดียโก้มาราโดน่าเนมา คืนไม่ดีครับเมสซี่ลูกนี้แต่เมสซี่ยังเก็บบอล2ได้นะครับแต่ติดเนสต้าครับโหจังหวะไม่ทะลุแล้วนะครับเมื่อกี้ แล้วมาดูกันต่อครับลูกนี้แทงมาหลุดโล่งๆแล้วครับโอ้ไม่เหลือครับเรียบร้อยครับ เป็นทางโรนัลดินโญ่นะครับโอ้โห ครับเปิดหัวได้ดีขึ้นนำไปก่อนจากโรนัลดินโญ่นาทีที่ 40 นะครับแล้วบาซ่าลุยต่อแต่ลูกนี้ไปติดครับเอริกเซนแก้มาได้แล้วโรนัลดินโญ่ให้บอลนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่มาควินยอสก็คืนไม่ดีเหมือนกันแล้วโรนัลดินโญ่ ออกขวามาถึง ไมโลโอ้โหมินิเก้ลูกนี้รับหน้าครับ ตัวสุดท้ายเป็นเหมือนจะมาควินยอสนะครับจังหวะเช็คไลน์เมื่อกี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วเปิดเล่นขึ้นมาของอังเดเทอร์สเตเกนติดเนสตา แต่เนสตาโมงไม่ดีเข้าทางดิแคนไรส์ก็จ่ายไม่ดีเหมือนกัน แล้วให้มาที่เน็ตเวทแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกเลยครับผม ลาซิโอนำบาร์เซโลนาไป1-0นะครับผม เอาละครับมาว่ากันต่อครึ่งหลังบาร์ซ่าจะแซงได้หรือเปล่าแต่ลูกนี้ครับติดตูลาม เอริกเซนคืนคอสตากุต้าแทงยาวมาลูมินิเกะพิงไม่ได้ครับโดนลูกนี้ลูดิเกอร์มาปั๊มแล้วคอสตากุต้าให้เอริกเซนเอริกเซนให้ไม่ดีไปติดแต่บอลยังเข้าทางบอล2ก็ยังเข้าทาง โรนัลดินโญ่ให้เมสซี่เมสซี่เห็นเน็ตเวดวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วเน็ตเวดลูกนี้สับโอ้โห ยังไปติดเซฟนะครับลูกนี้เซอร์สเกนยืนตำแหน่งได้ดีมากเลยครับลูกนี้ เอามาเปิดมุมด้วยเมสซี่ครับเมสซี่เปิดเข้ามารูเมนิเก้ไม่ถึงแต่บอล2วันบิทเก็บได้พักอกแล้วซัดลูกนี้ข้ามคานไปเลยครับวันบิสซาก้า โอ้น่าเสียดายครับ โอกาสจบ แล้ว เทอร์สเตเกนก็เปิดไม่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วโรนัลดินโญ่มาถึงลูเมนิเก้แต่ไปม้วนครับเสียบอลให้ฮากิมี่ ฮาคิมี่ให้ไม่ดีไปติด ดีแคนไรส์ได้บอล มาที่เนมาแทงแล้วไม่หลุดครับตูรามยังอ่านได้ แล้วลูกนี้ต่อ บอลกันเร็วเลยนะครับ 1-2 กันเร็ว มาลูกนี้แล้วลูเมนิเก้เห็นข้างในแล้วครับโรนัลดินโญ่ยิงติดเซฟโอ้โห super save อีกรอบหนึ่งฮาคิมี่ ให้เมสซี่ไม่ดีแล้วครับเมสซี่โอ้โหไปแก้ตัวได้แต่บอลยังเข้าทางให้ไม่ดี
แล้วเน็ตเวดเห็นโรนัลดินโญ่แล้วครับ 1-2 มาเมสซี่คืนโรนัลดินโญ่เห็นปัดโค้งลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหสวยโอ้เหลือจะเชื่อครับ โรนัลดินโญ่ โอ้ ประตูสุดสวยเลยครับทีนี้ บาซ่างานหนักแล้วครับผมโอ้โห แล้วจังหวะนี้มาถึงโรนัลดินโญ่1-2 มาที่อีเครนเห็นเมสซี่วิ่งไปแล้วครับเมสซี่ข้างในมีเพื่อนล็อกมาติดลูดิเกอร์ครับโอ้โหน่าเสียดายลูกนี้ แล้วคืนมาที่เนมายังไปติดเนสตา แล้วเนสต้าคืนมาให้คาเซมิโร่ก็จ่ายไปติดเหมือนกัน แล้วมาที่เอริกเซน1-2อีเซนมองหาตัวข้างในจะโยกหลบ แต่บอลยังเข้าทางโรนัลดินโญ่แต่ก็โดนโรดิเกอร์มาปั๊มครับแข็งแกร่งจริงๆ แล้วมาถึงเวนิซิอุสเวนิซิอุสกับเนย์มาร์ติดเนสตาโอ้เอาอยู่กึกเลยครับลูกนี้ แล้วมาที่โรนัลดินโญ่ไปติดโรดิเกอร์เหมือนกันครับ ม้วนเยอะไปหน่อย แล้วมาที่เวนิซิอุสวีนิซิอุส ลุ้นๆไปกากกัน โอ้โห อย่างดีครับ โอ้คุณพระช่วยเกือบโดนครับ โอ้เมสซี่เห็นแล้ววิ่งแข่งลาครับทีนี้ไม่ทันคอสกุต้าตักได้ให้มามาราโรน่าให้ไม่ดี เอริกเซนโรนัลโญ่ไปติดลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ถึงเดบอยเดบอยให้วินิ วินิพลิก หลบตูลามมาแต่ยังไปติดเนสต้าครับเอาอยู่กึกเลย แล้ว หยอดมาถึงเมสซี่ เมสซี่เห็นตัวบนวิ่งแข่งไม่ได้ครับให้ไม่ดีเมสซี่ ติดดิแคนไรส์แต่ยังไปติดคาเซมิโร่เหมือนกันครับ บอลที่ดิแคนไรส์ให้มา แล้วยังมาถึงเมสซี่ เมสซี่ข้างในโอ้ไหลสวยครับคาเซ ลุมใจกว้างหนังมหาสมุทรแล้วเมสซี่ได้จบลงนี้ติดเซฟ โอ้โห ใจลูมินิเก้นี่กว้างหนังมหาสมุทรที่เหลือล้นจริงๆนะครับผม ถ้าปีกแมนยูใจกว้างกับกองหน้าแบบนี้คงดีเหมือนกันนะครับ
โอเคนะครับ มาถึงจบคลิปนะครับเราก็จะมาสรุปกันว่าเนสตายืนคู่กับ ตูรามถือว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าจังหวะที่เนสตาพวดก็มีตูรามซ้อนนะครับผม เพราะร่างนี้ผมอัพตูรามเป็นเน้นเกมรับเลยนะ แล้วก็ถามว่าเนสตาร่างนี้ดีไหมเรื่องออกมาตัดบอลออกมาโหม่ง การเข้าปะทะถือว่าดีมากเลยครับ ถือว่าเป็นคู่เซนเตอร์ที่ลงตัวนะครับผม แต่ผมแนะนำนะว่าแบบ ถ้าเป็นมัลดินี่อ่ะถ้าไม่ใช่ตูรามน่าจะชัวร์กว่านี้ แต่ผมไม่มีมัลดินี่ครับผม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม